จะสังเกตคนที่ทำกรรมหนักนะลองไปเผาดูฮะ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่กระดูกเลย ผิวผิวเขายังเปลี่ยนนะฮะ ผิวยังดำนะ มีเพื่อนหลวงตา ที่ติดเหล้าแล้วตายฮะ พอเปิดโลงแล้วนะ กลิ่นมันเหม็นมากเลยฮะเพราะมันกินทั่วร่างกาย ทั้งหมดเลย เพราะมันกินไง แล้ว มันไม่เหมือนกับเนื้อคนปกติธรรมดาแล้ว กระดูกกระเดิกเปลี่ยนสีไปหมดละ เพราะมันกินทุกวันไง มันกินจนตายไง เหมือนกันการสวดมนต์ภาวนาคล้ายๆกัน เพราะจิตเราควบคุมทั้งหมดนะ ในทุกส่วนในร่างกาย จิตเราควบคุม ถ้าจิตเรา จะเปลี่ยนมัน เราก็เปลี่ยนได้ ไม่มีใครทำไม่ได้หรอกท่านบอก ถ้า ถ้าเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ก็ยาก มันอยู่ที่อารมณ์หรอกอารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันไปหมดละ ไปทุกส่วนนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีนานๆเข้าเนี่ย โรคมันก็กิน โรคกระเพาะโรคเบาหวานโรคหัวใจอะไรพวกเนี้ยมันเกิดจากอารมณ์พวกเนี้ย นะเกิดจากการ ทำจิตนะ ไม่ทำไม่เปลี่ยน